Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อละครปิ่นไพร ปิ่นไพร พัชร์สิตา อธิอนันตศักดิ์ นักศึกษาแพทย์ปีสุดท้ายที่ต้องพักการเรียนมาดูแลปางช้างของครอบครัวแทนพ่อกับแม่ ที่ถูกผู้มีอิทธิพลที่หวังยึดครองฆ่าตาย แต่โชคดีที่ได้กฤษดา สันติราษฎร์ กุลนพเกียรติ คนงานหนุ่มพเนจรคอยช่วยเหลือโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าแท้จริงแล้วกฤษดาคือทายาทของกิติโยธินรีสอร์ทที่เธอกำลังทำธุรกิจอยู่ด้วย กฤษดาเป็นลูกชายของคุณเริ่ม วันชัยเผ่าวิบูและมีพี่สาวพรพิศ แก้วใสคริสตัล ที่แอบหลงรักนิมิต ภูษณบัวงาม ลูกบุญธรรมของคุณเริ่มและเป็นคนรักของปิ่นคุณเริ่มไว้ใจให้นิมิตบริหารธุรกิจสำคัญ ในขณะที่กฤษดาถูกคนในครอบครัวตราหน้าว่าไม่เอาไหน เป็นเหตุให้ทั้งสองเกลียดกันทำให้กฤษดาตัดสินใจปลอมตัวโดยใช้ชื่อว่ากฤษเข้าไปทำงานที่ปางช้างเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง ในขณะที่ปางช้างของปิ่นต้องต่อสู้กับอิทธิพลของพ่อเลี้ยง คำกอง ภาณุ สุวรรณโณ ที่ปล่อยข่าวลือว่าปางช้างกำลังจะเจ๊ง แถมยังวางยาทำให้ช้างคลุ้มคลั่งเหยียบ ควานบุญ ตายแต่โชคดีปิ่นรอดมาได้เพราะกฤษดาช่วยไว้แต่ทั้งคู่จำเป็นต้องหนีเข้าป่าเพราะกฤษดามีหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับแก๊งลักลอบค้ายาเสพติดตลอดระยะเวลาที่อยู่ในป่านั้นทำให้ทั้งสองได้สานความสัมพันธ์กัน พิชิตตำรวจที่แอบชอบน้อย สุพิชชา ศรีสวัสดิ์ เพื่อนของปิ่นพยายามสืบเรื่องที่เกิดขึ้นและหาหลักฐานเพื่อจับพ่อเลี้ยงคำกอง แต่ไม่ได้รับความร่วมมือจากคนงาน ขณะที่ปิ่นและกฤษมีฝันอยากพัฒนาการศึกษาจึงไปช่วยสร้างโรงเรียนให้กับเด็กบนดอย แต่กลับไปสร้างทับเส้นทางการลำเลียงยาเสพติดพวกมันจึงเผาโรงเรียน ทำให้พิชิตต้องนำตำรวจและคนงานที่ปางช้างขึ้นไปช่วย เวลาเดียวกันนะศรี นาตยาจันรุ่ง น้องเมียเก่าของคุณเริ่มวางแผนให้ลูกสายสม ณธิดาภัทรชาญชัย แต่งกับนิมิตพร้อมร่วมมือกับพรพิศแกล้งปิ่น แต่กล้วย กรุณามอริส สาวใช้คอยช่วยปิ่นไว้นิมิตตัดสินใจขอปิ่นแต่งงานปิ่นจะตอบตกลงหรือไม่ ความสัมพันธ์ที่กำลังก่อตัวระหว่างเธอและกฤษผู้ชายที่เธอไม่รู้จักที่มาที่ไปคนนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามชมความสนุกเข้มข้นของละคร ปิ่นไพร ได้ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 19 นาฬิกา ทางช่อง 7 HD เริ่มออกอากาศตอนแรกวันอังคารที่ 15 ธันวาคมนี้ทางช่อง 7 HD กด 35